สวัสดีค่ะ วันนี้ Pantry Pat มาชวนเพื่อนๆทำขนมเปาะเปี๊ยะกล้วยหอมทอด ทานคู่กับซอสกะทิคาราเมล เหมาะสำหรับคนที่รับประทานเจ หรือจะทานเป็นขนมของว่างระหว่างวัน ก็อร่อย รับรองว่าชิ้นเดียวไม่พอแน่ๆค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเรานำแผ่นเปาะเปี๊ยะสำเร็จรูปนะคะ ถ้าเป็นแบบแช่แข็งเนี่ยให้นำมาคลายเย็น แล้วค่อยๆดึงร่อนแผ่นนะคะออกมา ดึงจากมุมหนึ่งนะคะ ไปอีกมุมหนึ่งให้ครบสี่มุม ช้าๆนะคะ ไม่ดึงแรงเกินไปเดี๋ยวแผ่นจะขาด แล้วก็ดึงตรงกลางออกมาค่ะ เวลาที่เราดึงแผ่นเอาไว้นะคะ เราก็จะเอาผ้าคลุมเอาไว้นะคะ ไม่ให้แผ่นเนี่ยแห้งเกินไป มาเตรียมกล้วยหอมกันนะคะ แพทก็จะใช้กล้วยหอมสุกกำลังดี มีความแข็งเล็กน้อยนะคะ ไม่งอมจนเกินไป เพราะว่าเวลาทอดเนี่ยกล้วยก็จะเละอีกทีนึงค่ะ นำมาหั่นหัวปลายนะคะ แล้วก็หั่นให้เท่าๆกันค่ะ ความยาวประมาณ สองนิ้วครึ่งถึง สามนิ้วครึ่งนะคะ กำลังดี หรือจะสั้นยาวตามที่เพื่อนๆเนี่ยชอบก็ได้ค่ะ เราก็จะแผ่แป้งนะคะ ให้มุมเนี่ยหันเข้าหาตัวเอง วางกล้วยแล้วก็ห่อนะคะ ม้วนเข้ามาให้ถึงตรงกลาง แล้วก็เอามุมนะคะ ด้านซ้ายกับขวาเนี่ยพับเข้ามา เราก็จะดึงปลายนะคะ ซ้ายขวาเนี่ยให้พอดีกับกล้วย แล้วก็ให้ตึงดีค่ะ ลักษณะเนี่ยพอพับแล้วนะคะ ก็จะเหมือนซองจดหมาย ม้วนขึ้นมานะคะ ให้เหลือปลาย แล้วก็นำแป้งเปียกนะคะ มาทาให้ทั่วตรงส่วนปลายนะคะ แล้วก็ม้วนเก็บปลายให้แน่น เรียบร้อยดีนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยหลุดร่อนเวลาทอดค่ะ เราก็จะตั้งน้ำมันนะคะ ให้น้ำมันเนี่ยประมาณครึ่งกระทะหรือครึ่งหม้อ นำไม้จิ้มนะคะ หรือตะเกียบไม้ มาจิ้มที่น้ำมันนะคะ ให้ดูว่าฟองเนี่ยเป็นฟองเล็กๆเกาะทั่วที่ปลายไม้ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ถ้าเกิดไฟแรงไปแป้งก็จะไหม้เร็ว ถ้าเกิดไฟอ่อนนะคะ ก็จะทำให้แป้งเนี่ยอมน้ำมันค่ะ ระหว่างที่เราใส่ตัวเปาะเปี๊ยะลงไปนะคะ ก็พยายามใส่ให้พร้อมๆกันในรอบเดียวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ที่คีบนะคะ หรือกระชอนเนี่ยเขี่ยตัวเปาะเปี๊ยะนะคะ ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยขึ้นมา เพราะว่าสีด้านล่างนะคะ จะขึ้นเร็วกว่าปกติ ให้เพื่อนๆหมั่นคนนะคะ แล้วก็กลับด้านดูสีของเปาะเปี๊ยะของเรานะคะ ให้ได้สีที่ทั่วถึงกัน ทอดอยู่ประมาณ สองถึงสาม นาทีจนกว่าแป้งนะคะ จะสุก เพราะว่ากล้วยของเราเนี่ยสุกอยู่แล้วนะคะ แค่ให้แป้งด้านนอกเนี่ยสุกดีจนทั่วก็พอค่ะ เราก็จะสังเกตที่สีนะคะ ว่าออกสีเหลืองทอง แล้วก็เวลาลองเอาที่คีบเนี่ยเขี่ยๆเคาะๆเบาๆเนี่ยก็จะได้ความกรอบนะคะ ลักษณะของแป้งที่สุกแล้วนะคะ เราดูที่น้ำมันเนี่ย ฟองนะคะ จากที่เยอะๆใหญ่ๆ เขาจะเหลือเป็นฟองเล็กๆละเอียดละเอียดนะคะ เหลือน้อยลงเรื่อยๆ ก็แสดงว่าสุกดีแล้วค่ะ เวลาทอดนะคะ ก็ระวังตอนที่กล้วยเนี่ยทอดนานเกินไปนะคะ เขาก็จะเริ่มมีน้ำไหลออกมานะคะ ทำให้มีน้ำมันกระเด็นได้ ให้เพื่อนๆระวังส่วนนี้ด้วยค่ะ ก็ตักใส่กระชอนนะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้จนกว่าจะสะเด็ดน้ำมันดีค่ะ วางบนตะแกรงแบบนี้ค่ะ ให้น้ำมันไหลลงมานะคะ ทานร้อนๆนะคะ ก็จะกรอบอร่อย โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ หวานกำลังดีเลย เข้ากันดีมากๆ เดี๋ยวแพทจะชวนไปทำซอสกะทิคาราเมลนะคะ มีลักษณะคล้ายๆกับซอสที่ทำกล้วยทับนะคะ ซึ่งเข้ากันดีกับกล้วยหอมทอดอันนี้มากๆเลย ถ้าเพื่อนๆได้รับประทานคู่กันจะติดใจจนหยุดไม่อยู่ ทานอันเดียวไม่พอแน่ๆเลยค่ะ เริ่มจากใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนดนะคะ ลงไปในหม้อด้วยกันดี เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ตามด้วยหัวกะทิ แล้วเราจะคนทุกๆอย่างนะคะ ให้เข้ากันดี นำไปตั้งไฟอ่อน หมั่นคนนะคะ ให้ส่วนผสมเนี่ยละลายดีทั้งหมดค่ะ ค่อยๆเคี่ยวตัวน้ำนะคะ ให้กลายเป็นคาราเมลหนืดๆ ได้ฟองแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ ให้ได้ลักษณะที่หนืดนะคะ พอประมาณ เราก็จะนำมาเสิร์ฟพร้อมกับเปาะเปี๊ยะกล้วยหอมทอดของเรานะคะ แพทบอกเลยว่ารสชาติหวานมันเค็มเข้ากันดีกับตัวกล้วยหอมของเรานะคะ ที่นุ่มแล้วก็มีแป้งที่กรอบค่ะ บอกเลยนะคะว่าทานแล้วชิ้นเดียวไม่พอต้องทานอีกหลายๆรอบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะคะ เนื้อกล้วยหอมนะคะ ก็จะมีความนุ่มละลายในปากนะคะ รสชาติหวานหอมมากๆเลยค่ะ ทานกับน้ำจิ้มรับรองว่าฟินจริงๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ช่องย่าพาเข้าครัว by Pantry Pat ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ